ที่ทหารม้าระดับหมวด ณ พื้นที่การฝึกศูนย์การทหารม้าและกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 3 มีทักษะในการปฏิบัติงานเป็นชุด และการนำในระดับหมวดทหารม้าทั้ง 3 ประเภท ตลอดโดยแผนกวิชาหลักยิงและตรวจการกองการศึกษาโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้า การฝึกพลประจำรถถังและการ
พิธีในวันนี้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ และในโอกาสนี้ผมขอเปิดการฝึก ภาคสนาม ในหลักวิชาทหารม้า ของนักเรียนร้อยชั้นปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2555 ณ บัดนี้สวัสดี
นี่จบแล้วไปเรียนอะไรเรียนร่มต่อใช่ไหมนักเรียนร่มครับแล้วตั้งใจเลือกเรานะพลา
สมาร์ท
เฮ้ย เชื่อ
พี่ไม่ยกมือเลย
แล้วเรื่องเราอะไร เอาไม่ที่แล้วเรียนแผนที่แล้วใช่ไหมเนี่ย ครับ แล้วมาเปลี่ยนเรานะ เสียใจเปลี่ยนเราไม่ได้
คอมแมนมัน คอมแมน
ไอ้ชั้นสามนี่ไม่ได้เป็นคอมแมน ไอ้ชาไปเลือกปืนที่ไหน เราแม่น้ำอบตอไม่ปืนใหญ่นี่ คุยกับตัวเล็กอยู่
ทั้งหมดตรง
เสียหน้า
นั่ง
แล้วก็มาใครเลือกเหล่าไหนก็ไป ฝึกศึกษาดูงานที่เหล่านั้นรวมทั้งมีน้อย นะตอนจบปี 4แล้วเนี่ย ก็จะเข้าไป เป็นเรื่องปกตินะเนี่ยอันนี้ก็ได้ความรู้อันหนึ่งนะเติบโตไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มา เขาเรียกอะไรหลักสูตรเลยนะ ในหันใหม่